สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปของช่อง Emmies Horo นะคะสำหรับราศีพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับเรื่องความรักของคนที่มีคู่มีกุ๊กมีกิ๊กมีคนคุยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆก็ตามนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกดูได้หมดทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เนาะก็ขอบคุณมากๆเลยล่วงเลยมาจนถึงเดือนเมษายนแล้วนะคะ ที่ทุกคนติดตามเอมมี่มาโดยตลอดนะคะ รู้สึกแบบว่า happy จริงๆนะคะ ที่ได้เจอทุกคนที่ได้เจอคืออะไรวะที่ที่ทุกคนได้มาแบบว่าพูดคุยกันนะคะ อาจจะมีหลุดคำพูดที่เอ่อไม่สมควรไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่หมอรุ่นใหม่นะคะ แม่หมอที่ entertainer ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆคนนะคะ ที่บอกว่าเออเอมมี่อุ้ยตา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 ยต้องถึงขนาดอู้แม่เจ้าอู้แม่เจ้าแบบว่าอะไรวะ อ่ะอูตูอูตู โอเคนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ระหว่างนี้ที่เราเปิดไปเปิดมานะ เราก็จะบอกก่อนว่าขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ร่วมร่วมรับฟังติชมแนะนำนะคะแล้วก็เอ่อเอมมี่ก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะคะ อย่างแรกที่จะต้องพยายามทำได้ก็คือพูดให้ช้าลงนะคะ อันนี้ก็ช้าลงมาหนึ่ง step แล้วนะ ไม่รู้ทุกคนจะเขารู้หรือเปล่านะว่าเอมมี่พูดช้าลงนะคะ อาจจะอาจจะฟังไม่ค่อยทัน หรือฟังไม่ค่อยออกนะว่านี่ช้าลงแล้ว แต่เรารู้ตัวเราเองนะว่านี่ช้าลงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีนะคะ ในการพูดคุยเนาะแซวกันไปนะจ๊ะ ก็ขออภัยกับเพื่อนๆหลายๆคนด้วยที่บอกว่าเอมี่พูดเร็วไปหรือพูดออกนอกเรื่องนะคะ พอดีอาจจะเป็นเพราะสไตล์เราเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ลองเปิดใจรับฟังกันนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็อย่าไปสนใจในสิ่งที่เราพูดเร็วนะคะ อย่าไปสนใจนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะ ก็จะพยายามพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครฟังรู้เรื่องมาบอกกันนะว่าอุ้ยไม่เร็วกันไปเลยชอบสไตล์นี้จังเลยนะคะ ก็จะได้มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ช่วยช่วยกัน support ไปแบบนี้นะคะ เราจะได้แบบรักกันเนิ่นนานปาจิงโกะนะคะ บอกได้เลยค่ะคุณค่ะราศีพิจิก ถ้านี้จะเป็นคลิปคนโสดเราจะไม่ว่าเลยนะคะ แต่นี้มันเป็นคลิปคนมีคู่มีคนคุย มีแฟนเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วนะคะสำหรับราศีพิจิกบอกเลยค่ะคุณ มีโอกาสที่จะมีคนเก่าหวนคืนมานะคะ คุณมีถึงสามใบด้วยกันนะคะ ที่เป็นลักษณะของการที่มีคนเก่ากลับมาหาคุณนะคะ โอเค มั่นใจได้เลยว่าตอนนี้คุณเจอรักแท้ของคุณแล้วแหละ เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงนะคะ เป็นเนื้อคู่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นมิตรภาพที่ดีๆต่อกันนะคะ อันนี้ไม่เถียงเลยนะคะ The Sun คือก่อให้เกิดสิ่งดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นยังไงนะคะเช่นหนึ่งนะคะ คนที่คุยคุยกันอยู่นะคะ อาจจะเกิดการขอเป็นแฟนได้ หรือคนที่เป็นแฟนกันอยู่อาจจะเกิดการขอมั่นหมายแต่งงานได้ หรือคนที่แต่งงานกันอยู่อาจจะมีการตั้งครรภ์ได้ นั่นเองนะคะ ครบสูตรเลยสำหรับ The Sun และ The Lover นะคะ ที่มาพร้อมกันในเดือนนี้เลยนะคะ บอกเลย The Hierophant นะไพ่นี้คือพระคุ้มครองนะคะ มีคนคอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ในชีวิตคู่ของคุณให้ราบรื่นปลอดภัยไร้กังวลนะคะ อีกแง่หนึ่งก็คืออะไรคะ คุณทั้งสองคนนะคะ หรือคุณราศีพิจิกนะคะ เป็นคนที่มีความ แผ่เมตตาให้อภัยสูงนะคะ มีจิตใจที่อบอ้อมอารี นะทำให้คุณสามารถที่จะให้อภัยแฟนคุณได้แล้วทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะในกรณีนี้ที่บอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะมีโอกาสพบรักกับเด็กคนที่อายุอ่อนกว่าได้ไหมได้นะบางคนบอกมีแฟนอยู่แล้วอยู่ดีๆมีเด็กๆคนนึงมาคุยด้วยเฮ้ยแอบแบบแอบหวั่นไหวนิดนึงเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะคะและเด็กคนนั้นมีลักษณะแบบไหนอาจจะมีลักษณะแบบ Nine of Swords นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างอะไรคะ aggressive สู้ไม่ถอยอยู่ดีเข้ามาจีบปังปังปังเลยสมมติคุณบอกว่าคุณอายุสามสิบอยู่ดีเด็กคนนี้เข้ามาอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเข้ามาแบบว่าคุณไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะเข้ามาแบบ พี่ครับผมชอบพี่จังเลยพี่คะหนูชอบพี่จังเลยขอได้ไหมคะ ขอเป็นกิ๊กได้ไหมคะขอเบอร์ได้ไหมคะขอไลน์ได้ไหมคะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือเราคิดแค่ว่าบางทีเขาเข้ามานะอาจจะมาเข้ามาเพื่อเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเราอีกคนนึงก็ได้นะคุณอย่าไปกังวลว่าเขาเข้ามาเขาจะต้องจบลงด้วยการเป็นแฟนกันนะไม่จำเป็นนะคะเรื่องแบบนี้เป็นมิตรภาพที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะเอมมี่อยากให้ทุกคนรับไว้นะคะ ดูไม่ดีเลยเนาะแต่ถ้าเขามาในเชิงชู้สาว คุณก็ต้องเลือกนะ คุณต้องเลือกทันทีเลยเพราะว่ามันเป็นความรักแบบที่ไม่หวังผลตอบแทนนะมันเป็นความรักแบบเด็กๆใสๆความรักวัยละอ่อนหรือมันเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้เจอเพื่อนเก่าเยอะนิดนึงนะคะมิตรภาพเก่าๆกลับมาเยอะนิดนึงนะก็ต้องทำใจแล้วก็ระวังในในความคิดของตนเองนะจริงๆบางทีมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่พอคุณมีรักแท้มันมีคนสองคนเห็นไหมตรงนี้ไม่มีสองคนไม่มี The Sun เข้ามาก็จริงอะแต่บางทีคนเก่ากลับมา มันก็ทำให้คุณเขวได้นะเนี่ยมันเป็นไพ่ไพ่เลขสองหมดเลยเห็นไหมสองกับสองอันนี้อาจจะเป็นสองรักก็ได้คนละเก่ากลับมาหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่รู้จบไม่ไปจากเราสักทีนะคะทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ไม่ได้สักทีตอนนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วนะคะพอดีมันมี The Tower เข้ามาจะเกิดเหตุการณ์อะไรปึ้งเปลี่ยนแปลงโดยชั่วข้ามคืนโดยที่คุณไม่ทันคาดคิดไม่ทันระวังเนาะมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะบางทีอาจจะเป็นในแง่ของการที่แบบว่าเกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดคิด เช่นอยู่ดีๆมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้คุณต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง เก็ตไหมหรือบางครั้งอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ คนรักของคุณนั้นจะต้องเขาเรียกว่าห่างไกลจากเราไปเขาเรียกว่าเช่นสมมติว่าเฮ้ยอาจจะต้องย้ายถิ่นฐานโดยด่วนหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่คืออันนี้ล่าสุดที่เพิ่งดูมาเลยนะราศีพิจิกนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้สืบเขาคบกันไปเรื่อยๆนะ อยู่ดีๆแบบเกิดเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขา ไม่ใช่ผู้ชายเป็นต้นนะทำให้เขาทำไงคะ เพื่อนๆก็จะรู้สึกอ้าวเคว้งกันไปนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ได้เกิดกับคุณนะคะไม่ได้คุณไประแวดระวังนะว่าเฮ้ยแฟนฉันจะมีเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะหมายถึงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เรายกตัวอย่างมาให้คุณเห็นชัดเจนว่าคบกันมาดีๆอยู่อยู่ดีๆเหตุจากเหตุการณ์พลิกหน้ามือเป็นหลังมือโดยที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณแน่นอนบางคนบอกว่าอาจจะเกิดแล้วหรือบางคนบอกว่ากำลังจะเกิดยังไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดเลยที่เป็นเรื่อง impact ใหญ่ๆ เนาะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะ ถ้ามีใครเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆ หรือมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดมาแล้วรับไม่ได้หรืออะไรมาบ่นระบายให้ฟังนะ และให้หลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ จะได้มาเป็นสังคม Emmies Horo ที่ทุกคนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแม้ไม่ต้องเจอกันก็ได้นะ ต่อไปสองเหรียญนะคะสองเหรียญคือสองรักหรือเปล่า ส่วนหนึ่งนะคะมันมีการที่คุณคนรักหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่รู้จบนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะเตือนได้นะคะ ก็คือ คุณไม่สามารถที่จะใช้เงินได้ทันนะ ใช้เงินเดือนชนเดือนนะเป็นหนี้สินเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะคะ ความรักของคุณครั้งนี้เนาะอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าคุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลานะ ทั้งเรื่องเงินก็ต้องหมุนเงินเห็นนะ เรื่องความรักก็คือคนเก่าหมุนเวียนกลับมาอยู่เรื่อยๆ หรือคุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาเช่นนะคะ วันนี้แฟนคุณบอกว่ากินไก่คุณก็ต้องกินไก่ วันนี้เขาบอกว่าเขาอยากกินหมูคุณก็ต้องกินหมูอะไรแบบนี้เป็นต้น คือมันเป็นลักษณะที่คุณไม่ได้นิ่งๆอ่ะ มันไม่ได้สบายๆไปเรื่อยๆชิวๆ แต่มันเป็นความรักที่คุณจะต้องแบบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องปรับตัวตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะสองถ้วยคนรักเก่ากลับมาได้นะคะ ความรักของคนสองคนได้นะคะ เป็นความรักที่เขาเรียกว่าต่างคนต่างเอาถ้วยมาให้กันและกันน่ะ เป็นความรักที่เสมอภาคกันได้นะ ดังนั้นดังที่เห็นว่ามี The Lover แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะเอมี่อยากให้คุณมั่นคงนะในความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ ไม่ได้บังคับนะ แต่ให้คุณรู้สึกมั่นคง มีความมั่นคงในความรักของคุณนะคะ ถ้าอยากพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แต่ขอลึกๆนะให้ให้เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลง impact กับชีวิตของคุณก่อนนะ คุณถึงจะตัดสินใจเนาะอย่าแบบรีบตะบี้ตะบันฟาดฟันไป บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเกิดเหตุการณ์จริงๆนะคะ อยู่ดีอาจจะตั้งครรภ์ขึ้นมานะคะ เพราะว่า The Sun มันเป็นไพ่แห่งการตั้งครรภ์ได้นะ มันก็อาจจะเกิดการตั้งครรภ์นะทำให้คุณต้องรีบแต่งงานเลย ทันทีก็เป็นไปได้นะคะ ทั้งที่จริงๆคุณยังยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยคุณจะเลือกใครดีเนาะบางทีมันก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ช่วยคุณในการตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็ King of Wands นะกับสี่ถ้วยอีกสองอันที่เหลืออยู่นะคะสำหรับ King of Wands เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คนที่เป็นสัญลักษณ์ของคนที่เกิดมาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะเป็นสัญลักษณ์ของราศีสิงห์กันและเมษนะถ้าคุณมีแฟนในลักษณะนี้นะคะเป็นคนแบบนี้เนาะก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะเป็นคนที่ชอบทำมากกว่าพูดแก้ปัญหาให้ผู้อื่นได้อย่างดีนะตัดสินใจทำอะไรแล้วนะคะจะไม่มีวันถอยหลังเป็นอันขาดเนาะคือคนลักษณะนี้ก็ก็ดีนะในชีวิตเรานะถ้ามีสักคนหนึ่งนะคะก็จะเป็นคนหนึ่งที่เขาค่อนข้างแบบยังไงคะ อ่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า support เราได้เป็นผู้นำได้นะคะบางทีคนสองคนที่เราบอกเนี่ยสองคนนี้อาจจะเป็นคนนี้กับคนนี้คนนี้ก็จะแทนราศีกุมเมถุนและตุลนะเหมือนธาตุลมมีทะเยอทะยานมุ่งมั่นกล้าหาญคือไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆเลยอ่ะเขาต่างกันตรงไหนคือคนนี้เป็นคนที่ทำแล้วค่อยคิดแต่คนนี้เป็นคนคิดแล้วค่อยทำ get ไหมต่างกันแค่นี้เลยอารมณ์เด็กกับผู้ใหญ่ประมาณนี้เลยทุกคนจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะอาจจะเป็นสองคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ถ้าใช่มาเม้นบอกกันด้วยนะจ๊ะเพราะเราอยากรู้ <laughs> สี่ถ้วยนะคะบางคนบอกได้เลยว่าเป็นการเปิดความรักที่จับได้สี่ถ้วยเยอะมากๆนะคะ มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์อะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันคือเขาเรียกว่าคุณไม่ต้องการเบื่อหน่ายท้อแท้ เบื่อหน่ายท้อแท้ในที่นี้คืออะไรมันไม่ได้ดั่งใจอะ คือคุณมัวแต่คิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วเลยละเลยโอกาสที่คนจะเข้ามาช่วยเหลือคุณน่ะคือบางทีบางทีนะบอกได้เลยว่าคุณอารมณ์คุณโมคุณไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลยอ่ะคุณแทบจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบแฟนฉันเป็นคนแบบนี้วะหรืออาจจะมารู้สึกแบบว่าคุณไม่กล้าที่จะไขว่คว้าสิ่งใหม่ๆอ่ะบางทีคนรักเก่ากลับมาคุณก็อยากจะกลับไปกลับไปปองดองกับคนรักเก่าก็ได้ทั้งนั้นที่จริงๆคนที่คุณคุยอยู่คนใหม่คนเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยเขาก็ดีแต่คือคุณไม่กล้าที่จะเริ่มอ่ะเก็ตไหมแต่คุณมั่นใจเลยว่าคุณอ่ะมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์นั้นได้อะไรแบบนี้นะดังนั้นบอกได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะ The Tower ขึ้นมานะคะคุณถึงตัดสินใจนะแต่ถ้ายังไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะคุยคุยไปก่อนเนาะอันนี้เอมี่ขอแนะนำแบบนี้ดีกว่าเนาะแต่ถ้าบางคนบอกว่าฉันเชื่อมั่นแล้วว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับฉันนะเพื่อนๆราศีพิจิกเอมี่ก็บอกได้เลยว่าพอมันมี The Lover กับ The Sun ขึ้นนะคะในช่วงเดือนเมษายนนะหรือนับไป สามถึงหก เดือนนะคุณก็ happy ได้นะคะไม่ต้องกังวลมากๆเลยแต่พอมันมี The Tower นิดนึงอะ มันควรนะมันควรที่จะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างก่อนอะแล้วคุณถึงตัดสินใจอะ get ว่านี่เป็นการบ่นงึมงำนะไม่อยากให้ได้ยินนะแต่ทุกคนก็น่าจะได้ยินปะวะ อ่ะมาดูสิว่าอะไรได้นะคะ playfulness นะคะ attraction นะคะแล้วก็ honeymoon มีโอกาสมากๆเลยที่อยู่ดีเขาอาจจะขอคุณไป honeymoon นะ The Tower อันนี้ที่ขึ้นมาเนาะ attraction นะคะคือคุณชอบความโรแมนติก นะชอบความโรแมนติกในที่นี้นะก็คือเหมือนกับว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนอ้อรอเป็นคนอ้อรออ้อรอแบบว่าอะไรวะเป็นคนที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าเอ่อชอบชอบให้คนเขามาเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้หรอใช่ไหมวะมันเขาคือชอบความโรแมนติกในที่นี้คืออาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าชอบให้แฟนคุณเอาอกเอาใจอะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะเอาเอาอกเอาใจในที่นี้คืออะไรเอาอกเอาใจในลักษณะที่เหมือนแบบ เอ่อไม่มีตรงกลางอ่ะคือเป็นคนที่เหมือนแบบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ลึกซึ้งอ่ะคุณเป็นคุณราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างลึกซึ้งไม่มีตรงกลางอ่ะคือถ้ารักคือรักเกลียดคือเกลียดอะไรแบบนี้เลยนะถ้าคุณจะได้คุณต้องได้ทั้งหมดถ้าคุณจะไม่ได้คือคุณก็ไม่เอาเลยเป็นคนลักษณะนี้มากกว่าเนาะคือเขาเรียกว่าถ้าคุณนะเป็นความเป็นคนที่ปรารถนา มุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณก็ต้องได้มันมาข้อเสียของคุณนะคะก็คือคุณแบบคือบางทีคุณลึกลับจนบางบางคนเขาเขาเข้าไม่ถึงอะ คือโกรธก็โกรธมากอะการให้อภัยของคุณมันค่อนข้างยากอะดังนั้นคือคุณเลยค่อนข้างทะนงเซลล์ในตัวเองนะดังนั้นเขาบอกเลยเลยค่ะคุณค่ะ playfulness นะคะทำตัวให้เล็กๆเล็กๆทำตัวให้เล็กๆทำตัวให้ดูเด็กๆบ้างนะทำตัวให้เด็กๆหรืออาจจะเข้าไปหา คนที่อายุเด็กกว่าก็ได้ให้คุณมีความรู้สึกแบบ balancing ในตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงนะจะได้ทำให้ชีวิตรักของคุณน่ะหรืออะไรเงี้ยมันดูไม่ได้แบบว่าต้อง perfect ไปสักทุกอย่างอะหรือเขาเรียกว่ามันเป็นความรักที่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ายังไงนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจะเขาเรียกว่าไปถึงไหนเอมี่คือให้ทำตัวให้เหมือนเด็กเข้าไว้แล้วมันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตของคุณ get ไหมอย่าเป็นคนที่เป็นตัวเองมากเกินไปบางครั้งนะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกอาจจะบอกว่า เธอดูสิเธอได้ The Tower อีกแล้วว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างแน่ๆเธอ มันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างนึงอะถ้าใครเกิดเหตุการณ์อะไรมาบอกกันด้วยนะ เอออยากรู้เลยอะเพราะมันจับได้ The Tower สองอันเลยนะในไพ่อีกสำรับหนึ่งอะ Ten of Cups นะคะคุณมีโอกาสที่จะสร้างชีวิตคู่ได้ดีด้วยนะคะใน The Sun กับ The Lover สำหรับคนที่มีอ่ามีคู่แล้วก็พร้อมใจที่จะตกลงปล่องชิ้นแต่งงานกันนะคะคุณสามารถที่จะมีบ้านมีเรือนหอเป็นของตัวเองได้แล้วนะคะณตอนนี้รวมถึง เป็นครอบครัวที่แสนดีนะคะสามารถซื้ออสังหาด้วยกันได้ไหมได้นะคะมีครอบครัวที่แสนดีได้ไหมได้มีโอกาสตั้งครรภ์ได้ไหมได้นะคะ Nine of Pentacles คือความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งทางด้านด้านทรัพย์สินสติปัญญาทุกด้านเลยนะคะที่เพียบพร้อมแล้ว The Tower ที่เกิดขึ้นนะเอมี่กังวลใจแทนเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นนะที่เป็นฉับพลันทางด่วนอันนี้นะเป็นสิ่งที่ดีๆนะเกิดขึ้นแล้วสร้างสิ่งดีๆให้คุณดีกว่านะจะได้ไม่ต้องกังวลกันนะคะถ้าเกิดใครมีเรื่องอะไรนะที่มันเกิดขึ้นแล้วมาบอกกันหน่อยเผื่อว่าจะได้ทำให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตั้งตัวตั้งใจอย่างเช่นนะคะบางคนบอกว่าสถานการณ์มันมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วคือ ชีวิตน่าเบื่อคุณจะได้พบกับความแปลกใหม่อันนี้ดีกว่าหรือการเข้ามาของคนอย่างฉับพลันอะบางทีอยู่ดีมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาคุณเลยหรือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณนะคะก็บอกได้เลยว่ามันจะไม่มีสัญญาณเตือนนะมันเป็นเหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะดังนั้นเหตุการณ์จะอืม ถ้าความรักเอางี้ดีกว่าถ้าความรักของคุณมันมีความไม่มั่นคงอ่ะมันมันก็จะถูกพังทลายลงโดยง่ายดังนั้นตอนนี้คุณจะต้องมีมีสติให้มั่นนะคะคนที่อยู่ดีเข้ามาหาคุณเลยอะไรแบบนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เข้ามาเพื่อเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้อาจจะเข้ามาเพื่อทำลายก็ได้นะดังนั้นให้คิดให้ดีก่อนนะทุกอย่างมันมีด้านบวกด้านลบเสมอนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยสอนหรือทำให้เราโตขึ้นได้นะคะดังนั้นขอให้ทุกคนคิดบวกมองโลกในแง่ดีไว้นะคะอะไรที่เข้ามาหลายๆเราจะได้ให้มันเป็นบวกมากขึ้นนะอะไรที่มันบวกแล้วเราจะได้บวกบวกยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะโอเค ขอบคุณเพื่อนๆชาวราศีพิจิกมากๆเลยนะคะที่ฟังกันจนมาถึงเดือนเมษายนแล้วนะคะก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเนาะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยนะคะสำหรับคนโสดนะเดี๋ยวเอมี่จะทำเอ่อแยกไปให้อีกทีนึงนะคะต่อเนื่องกันเลยเนี่ยแหละเดี๋ยวเอมี่จะลงต่อๆกันไปนะคะก็ติดตามกันได้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกด subscribe พูดสองรอบเนาะตลกตัวเองขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนนะคะเข้ามาพูดคุยกันแนะนำติชมแล้วก็รวมถึง ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะตอนนี้นะคะก็ติดตามได้ที่เพจ Emmies Horo นะคะขออนุญาตสะกดว่า E M M I E S H O R O นะคะ ก็จะได้พูดคุยกันจะมีทีมแอดมินนะคะ คอยตอบอยู่นะคะ อาจจะตอบช้าไปบ้าง เพราะทุกคนต่างคนต่างทำงานประจำกันหมดนะคะ แต่จะพยายามใครเห็นก็จะรีบตอบให้เร็วที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย